สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมิสหน่อยกันอีกแล้วนะคะมิสหน่อยจะพาทุกคนมาแต่งหน้ากันในสไตล์ของมิสหน่อยเลยว่าทุกวันนี้มิสหน่อยแต่งหน้าอย่างไรบ้าง แต่ปกติแล้วหน่อยจะเป็นคนที่แต่งหน้าแบบทุกแนวทุกสไตล์อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่บ้านอย่างเงี้ยหน่อยก็จะแต่งแบบง่ายๆ เวลาที่เราก่อนจะไลฟ์สดหรือจะไปไหนก็แล้วแต่นะคะ วันนี้หน่อยมีเครื่องสำอางอะแต่วันนี้จะแต่งแบบผสมผสานกันเพราะว่าสิ่งที่หน่อยได้มานั้นนะ ตอนที่หน่อยไปเข้าแคมป์แล้วหน่อยได้เล่นกิจกรรม และก็ได้เครื่องสำอางมาแต่ได้มาไม่ครบเซตนะคะ ก็คือตัวนี้ mineral นะคะ น้ำสเปรย์นะสเปรย์น้ำแล้วก็แป้งตลับนี้เป็น 2 ตัวด้วยกันนะคะ มี 2 เบอร์ก็คือเบอร์ 02 กับ 03 นะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวหน่อยจะทดลองใช้ 02 ไปก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวหน่อยจะใช้ประมาณนี้ แต่ว่าจะผสมผสานกันหลาย ๆ อย่างด้วยกันหลาย ๆ ตัวนะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นลิปสติกที่หน่อยได้สั่งมาจากแอปพลิเคชัน Youpik ค่ะ ตอนที่ช่วง flash sale นะคะ 9 บาทเท่านั้นน่ะหลายหลายหลายเบอร์เหมือนกันอยู่ในนี้นะคะ ของ In2it นะคะ วันนี้นะคะ นี่คือ primer แล้วก็เอามาลงตรงนี้เลย ลงไม่เยอะค่ะ ลงนิดเดียวก็พอค่ะ จะใช้ของ Sage Lady ค่ะ นี่ อันนี้ Sage Lady นะคะ Sage Lady ก็มา เราก็ทำการเกลี่ยกันก่อนนะคะ In2it กันนะคะ แต่อันนี้ขอตัวอื่นก่อนนะ เราแค่จะมาทดลองใช้แป้งทุกโอเค นี่สแป้งเกลี่ยค่ะ ตบนะคะ ปิดในจุดที่เรา ลาย basic basic เลยนะคะ ค่อยทาแป้งก่อน หน่อยจะลงคอนซีลเลอร์ลง blush on ก่อน เพราะว่ามันจะได้เรื่อยๆแบบว่าแก้มฝาดๆอะค่ะ แก้มฝาดๆแล้วเราค่อยเราถนัด แล้วก็ มันก็เหมือนเป็นการ ลงระบายสี แต่เรามาลงไม่ได้ลงในกระดาษ แต่เรามาลงต่อหน้าลงหน้าตัวเองนี่แหละค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่นั่นแล้วเนี่ยจะลงแป้งฝุ่นก่อนนะคะ ลงแป้งฝุ่น เพราะการ ลง เรียนให้ดูค่ะนี่นะ แต่ไม่บอกยี่ห้อนะคะ วันนี้เราจะลงที่ In2it เท่านั้นนะคะ แต่ว่าของอะไร มันเครียดมากเลยค่ะ การเขียน คิ้วให้เป็นมงกุฎ เป็นตลับนะคะ ในการเติมสีคิ้วของหน่อย มาเพื่อให้ขนคิ้วของเราฟูเด้งตามเทรนด์กันเลยนะคะ นี่เลยนะ นี่ In2it นะคะ นี่สีนี้เลย สีโปร สวยไหมจริงๆ สวยแล้ว เสร็จแล้วหน่อยก็ลงสี In2it มันกลับกันนะเนาะอย่างเงี้ย แต่คนนี้ไม่ได้ใช้อายไลเนอร์ค่ะ ไม่เป็นแล้วค่ะ จริงๆเราเขียนขอบตาให้ดีๆก็โอเคแล้วนะ สวยแบบ แต่งเติมนิดหน่อยค่ะ ให้มันดูดีนิดนึงนะคะ In2it นะคะ เครื่องสำอางเนี่ยมีหลายตัวแต่วันนี้เน้นแป้งนะคะ แต่ก็ไม่ได้เน้นตัวนี้มาก เพราะว่าแต่ว่าใช้ primer ด้วยนะคะทำให้ติดทนนานด้วย ตอนที่ซื้อในช่วง flash sale อย่างที่บอกค่ะ 9 บาทเท่านั้นเองอะ บ๊ายบายนะ